ลมเป่าเกลี้ยงเลยว่าบัดเนี่ยคุณน่ะ ลมแรงมากๆเลยอยู่ในบ้านนี่เหมือนเสียงไอ้เปรตวัดสุทัศน์เลย เสียงลมมันตีกันกับใบไม้นะพี่น้องวิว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 อยู่ ไม่เคยได้ยินเสียงเปรตหรอกแต่ว่าเดาเอานะดูจากหนังละครเนาะ เหมือนเปรตวัดสุทัศน์เลยร้องหวีดวิวอยู่โอ้ยข่อยก็เลย ออกมาดูสักหน่อยสิ เนี่ยมันเงียบลงสักหน่อยนะเนี่ย ข่อยก็เลยออกมาได้ค่ะสั้นว่าโอ้ย ดังมากเนี่ยตรงนี้แหละเสียงมัน แบบเสียวต้นไม้ต้นนี้แหละ หวีดวิวมาอยู่ข่อยก็บ่ได้เข้าป่าซ้ำพี่น้องขอย่าน ลมมันแห้งไอ้หนูอย่าร้องสิ เสียงดัง ไอ้ตูดเหม็นไม่ต้องร้องเลยนะตูดเหม็น <laughs> ไอ้แท็กตูดเหม็น แท็กตูดเหม็น ไปเลย ไปเลย ไปเลยตูดเหม็นเหม็นอ่ะ ไอ้แท็กตูดเหม็น <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มไอ้แจ็คยิ้ม แจ็คยิ้มโบย มานี่ดิจัวโบย มานี่ดิจัวโบย เนี่ย มันน่าจะปลิวลงข้างล่างนะแต่จะดีมากเลยนะ แต่อยู่ตรงถนนน่ะมันปลิวดีมากเลย แต่ตรงนี้ฉันน่ะอยากจะให้มันปลิวไปตรงลงตรงในน้ำนู่น ลงในคลองน่ะเนาะ มันก็ลงไปบ้างแหละแต่ว่าอยากจะให้มันปลิวลงไปถมให้มันลึก ตรงนั้นมันลึกไงพี่น้องน่ะตรงท่อนั่นน่ะ ให้มันถมให้มันลึกๆลงน่ะโอ้มันมาติดตรงนี้โอ้มัน สงสัยมันต้อง รอให้ฉันทำซะแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีแต่ต้นไม้แห้งก็ไม่กล้าเดินอีกกระเสียวสยอง คุณอ่ะ พาด ลมแรง ไม่กล้าเข้าป่าเลยที่นี่ต้นไม้นี่เห็นไหม ต้นไม้แห้งเนี่ย เห็นไหม นี่แหละต้นนี้แหละอันตรายกับอยู่ข้างบ้านนะ ไม่กล้าออกบ้านนะคิดสภาพดูสิโอ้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 ค่อยเสียกค่อยเสียก โอ้เขาก็ ค่อยไปทั่ว จะอยู่ต่อหรือไปไหนวะเนี่ย เยี่ยมเอาแจ๊กจอด แกะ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 มาเนี่ยต้องเฝ้าแล่นเด้ สิแล่นท่านบ่ ตายดับนอพระขันสามแม่ลูกได้นี่ นอกจากเนาะ นี่ตรงนั้นเออตรงนี้ได้ ตรงนี้ ตรงนั้นได้ไหมเอออ่ะ นี่ คอยก็เฮ็ดเอาเองนั่นละหัวมึงเนี่ยต้องมาทำใหม่แล้วนี่แบบว่า ก็ตามภาษาผู้หญิงอะเนาะพี่น้องเนาะเออพ่อใหญ่แกก็บอกแกก็ไม่ทำไม่จับเลยนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เน้นท่าพ่อใหญ่อีกแล้ว เนี่ยดูสิไม้เท่าไม้จิ้มฟันนี่ เดี๋ยวข่อยต้องหาอันไม้ที่ข่อยตัดออกนะพี่น้องก่อนที่มันจะหนาวดิเนาะ เดี๋ยวให้มันหายลมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เผื่อมันจะลมไม่มาพรุ่งนี้ เริ่มคิดพอนะพี่น้องนี่เห็นบ่พอตอนนี้แล้วมันก็ เอากันหมาเฉยๆแต่ไม่รู้กันได้ก็ได้อยู่แบบว่าถ้ามันเดินแถวนี้เราจะร้องตะโกนใส่มันเลยนะมาแม่บักลามาแม่โหลดเด้บอกให้มันอันนี้นะมาไก่หัว เพราะว่ามันก็ตามกำลังข่อยเนาะเบิ่งเนี่ยหัวก็บ่ได้แข็งแรงหั่นนะพี่น้องอันตรายคือกันล่ะ เดี๋ยวต้องมาทำใหม่ น่ากลัวคือกันล่ะพี่น้องเออ มาจอบเบิ่ง เห็ดไอ้นั่นนะ เห็ดอีหยังก็ล่ะเห็ดอัน เห็ดขอนสนแม่ข่อยเห็นอยู่รอข้างเฮียนข่อยนั่นประมาณ ได้กำนึงนี่ล่ะประมาณไอ้ถ้วยน้อยน้อยนึงนี่ล่ะข่อยไปใส่อ่อมเนื้อแล้ว นี่มันเคยเกิดอยู่นี่นะพี่น้องมันคือบ่ทันได้มาซั่นเด้ข่อยถ่าอยู่ รอฉันรอเธออยู่ จะมามัดใหม่แล้วตรงนี้เออ <coughs> ขอนนั่นสะใจแต่ว่าข่อยถีบมัน ถีบขอนอันนั้นหงายทวนหลดโอ้ย่างตั้งแต่อันนั้นบาดตาบาดใจเหลือเกินนะฉันอยากจะถีบมันจังเลยนะ <laughs> นั่นอันก็โดนนั่นพี่น้องข่อยอยากตัดเด้มันหันมันแข็งนั่นแม่มันตัดบ่ได้เดี๋ยว แบบเดี๋ยวสิเอาอันขวานลองไป จามมันมึงก็ดูขวานใหญ่ๆแบบบักใหญ่เบิ่นขวานบ้านเฮาเด้อันแบบบักหนักๆเลยนั่นล่ะ สิซับมันจักบาทมันสิล่มบ่นั่น เมื่อใดที่บ่ล่มพุ่นล่ะเดี๋ยวสิเข้าป่า วันนั้นน่ะฝนตกหนักอย่างกระหน่ำแรงเลยมันก็น่าจะเปียกชื้นอยู่นะทำไมมันไม่มีเห็ดวะ เมื่อวานก็เลาะไปแถวหน้าบ้านโน้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเดินไปอีกสักหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องหาเลาะไปหน้าบ้านอีกเผื่อมันมี โอ้ยพ่อเขามาแล้วเด้อเขาแล่นหนีเดี๋ยวเด็กหน่อยสองตัวนั่น พ่อเลิกงานแล้ว เขาก็เดินไปแล้วล่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่ได้เดินวิ่งไปหาพ่อแล้ว หมาก็หูจักความคือคนเด้พี่น้องแล่นไปหาพ่อเพิ่นเออ แล่นไปหาพ่อกับปิ่นมึงเนี่ยแต่อยากหัว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ แล้วอีหมอหมอน่ะหมอหมอ หมอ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  พุ่นน่ะโอ้ยงัวดำก็มีพุ่นน่ะเห็นบ่ งัวดำพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องงัวดำ มาส่องเบิ่งงัวดำ หมอหมอเอ้ยหมอหมอ หมอหมอเอ้ยหมอหมอ โน่นตรงโน้นเห็นไหม เขาตัดข้าวโพดออกแล้วนะตรงเขตแดนกันพอดีเลยแหละนะ อยากจะเข้าป่าแต่ก็ <laughs> อันตรายเหลือเกินอยากเข้าอยู่ได้บ่แม่นบ่ อุ้ย อีหยังคือจังนอนเอ็ดเลียดอยู่นั่นบ่แม่นต้นไม้ล้มอีกบ่นั่น สงสัยต้นไม้ล้มแน่เลยอยู่ตรงนู้น คุณนะ ต้นไม้ล้มหรือเปล่าน้อ อยู่ในสวนโอ้ยมองทะลุเลยทีน้อง นั่นมองทะลุเลยทีนี้เขาตัดไอ้นั่นออกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวจะพาไปจริงๆนะจะพาไปเหยียบกายอยู่ตรงนั้น เขาตัดไอ้ข้าวโพดเดี๋ยวจะพาเดินไปท้ายสวนนะ เออ มันแปลนขึ้นแล้วเพราะเขาตัดออกแล้ว อู้ พ่อเขามาแล้ว <laughs> ดีใจหลายพ่อมาก เด็กหมาเอ้ยเด็กหมา เด็กหมาเอ้ยเด็กหมา อู้ ลมแห้งสงสัยไม่ได้ประกอบอาหารไม่ได้นึ่งปลาแล้ววันนี้ต้องไปนึ่งเตาแก๊สนั่นแหละ บ่ได้บรรยากาศเลยวันนี้โอ้ ออกมาเบิ่งเสร็จได้ว่าลมมันคือแห้งวิววิววิวปานว่าเปรตวัดทัศคัด